สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะพาทุกท่านย้อนสู่ปีช่วงประมาณยุค เก้าสิบ กันนะครับ กับเกม Twisted Metal ภาค สอง นะฮะ ใครที่เป็นวัยรุ่น เก้าสิบ น่าจะเคยเล่นกันมาบ้างแล้วล่ะนะ อ่ะ มา อันนี้นะครับผมเล่นบนเครื่อง Play สี่ นะฮะ ใครที่เป็น Member Plus Deluxe ก็สามารถดาวน์โหลดเกมคลาสสิกมากันได้เลยนะครับ วันนี้น่าจะเพิ่งปล่อยเองมั้ง อ่ะ สูตรก็จำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ วิธีกดสูตรปลดล็อกต่างๆ อะไรพวกนี้จำอะไรไม่ได้เลย สูตรที่ว่ากดท่าเพิ่มเลือดอะไรคือลืมไปทุกอย่างนะฮะ เกมมันต้องยี่สิบกว่าปีแล้วอะนะ โอเค มาเลือกรถกันครับ อ่ะ มีกี่คันเนี่ยจำไม่ได้แล้วสมัยนั้นผมเล่นคันไหนนะ อ่ะ เอาไอ้นี่ก็แล้วกันฮะ ดูแล้วน่าจะหล่อเหลาดีครับ <laughs> อ่ะ มา ก็เล่นแบบสนุกสนุกนะฮะ สูตรอะไรก็จำอะไรไม่ได้นะ ต้อง ต้องไปเปิดพวกหนังสือเกมแม็กอะสมัยนั้นน่ะนะฮะ สมัยนี้ก็อาจจะเปิดผ่านเว็บเอาก็ได้นะครับ ผมก็คงขี้เกียจไปนั่งรื้อหนังสือ <laughs> มา ยิงยังไงวะเนี่ย อ๋อ ยิงกด อาร์ สอง นะ โอเค กด L แอล สอง คือ คือใช้อะไรวะ เมื่อกี้ ใช้ท่าพิเศษ เออ สเปเชียล กด กด เอ่อ เปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนอาวุธ กด แอล อาร์ หนึ่ง โอเค มีศัตรูหกตัวต้องจัดการนะ ไม่มีระบบล็อกมั้งใช่ไหม สี่เหลี่ยม กดสามเหลี่ยม อ๋อ สามเหลี่ยมเทอร์โบ มันกดอะไรนะ ลงลงขึ้นขึ้นอะไรคือลืมไปหมดแล้วอ่ะ ช่างมันแล้วกัน เล่นแบบนี่แหละ อ่ะ ข้างหน้า เอาเฮ้ย ทำไมเลี้ยวแปลกๆ โอ้โห ยิงกันอย่างนี้เลยใช่ไหม อ่ะ ระเบิด เฮ้ย ไอ้เชี่ยม ใช้อนาล็อกแล้ววิ่งแปลกๆ สมัยนั้นยังอนาล็อก เพย์ หนึ่งยังไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เอ้า อ๋อ ระเบิด เก็บเก็บ เออ ใช้อนาล็อกวิ่งแล้วมัน มัน เป้ามัน <laughs> มันเอียงฮะ โอเค ใช้ปุ่มธรรมดาเล่น ศัตรูอยู่ข้างหลังเรา อ๋อ อันนี้คือเราติดตามฮะ เออ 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 หงายไปดิมึง มิสเตอร์สแลม ถอยมา ถอยมา นี่ไง เอามึงให้หงายไปเลย นกกระโท นาปาล์มใช่ อันนี้นาปาล์ม โดนมั้ย เอาเด็ก อ่ะ เอาระเบิดไป สเปเชียล เอาเฮ้ย มันหายตัวได้เหรอ หายไปเฉยเลยอ่ะ อ๋อ มันล่วงลงไปข้างล่าง นี่อ่ะ เอ้ย ไอ้เชียม <laughs> ต้องเล่นกับเพื่อนนะเนอะสมัยนั้นนะเล่นกับเพื่อนแล้วแบบฮาฮามากนะฮะ หลังโรงเรียนเลิกก็จะรีบไปร้านเกมกันนะฮะสมัยนั้น เฮ้ยเอาเลือดด้วยเอาเลือดด้วย ภาพก็ดูโอเคอยู่นะดูคมระดับหนึ่งนะฮะไอเชี่ยอะไรอะ นี่ มันต้องขับเรื่อยๆนะเออเก็บไอ้ตรงไอเทมไปด้วยนะครับเก็บเลือด นาปาล์มได้ อันนี้คือเกมยุค เก้าสิบ นะฮะกราฟิกก็จะแบบเหลี่ยมๆแบบนี้แหละ polygon นะฮะ แต่สมัยนั้นคือว่าสุดยอดแล้วเฮ้ยรถไอติมป่ะ นี่อะรถไอติม แต่ละตัวมันจะมีท่าไม้ตายไม่เหมือนกันฮะไอที่เป็น special เชี่ยโดนเลี้ยง งงเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนไม่เหมือน Mario Kart เพราะอันนี้มันแนวแบบยิงกันมั่วเลยฮะ Mario Kart มันยังแบบมีแข่งธรรมดาด้วย แม่งเอ้ยขับยากเหลือเกิน เป็นจุดสลับนี่ ต้องหาไอเทมอะ special มันก็จะ ค่อยๆอะไรนะ cooldown อ่า เฮ้ยมีคนด้วยเหรอจำไม่ได้แล้วมีคนด้วย คนทำอะไรได้วะ ชนมันไหม <laughs> เลือดเลือดกระจายอ่ะ โอเค นะ power เฮ้ยสายฟ้าอะไรวะ เออจำไม่ได้แล้วนะไอเทมแต่ละชิ้นทำอะไรได้บ้าง โอ้ยเลี้ยวยากอ่ะ เลี้ยวยากเลี้ยวยาก มันต้องจอด อืม power คืออะไรใช้ไปเลยก็แล้วกัน ระเบิด สายฟ้าสายฟ้าคืออะไร เฮ้ยเราจะตายแล้ว อ่าเย่ เก็บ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 เลือดโอเค ใครอยู่ข้างหลังเราวะ มันจะมีชื่อเรียกในยุคนั้นผมจำไม่ได้ว่าเราเรียกอะไรกันนะ เด็กๆชอบเรียกว่าอะไร เกมอะไรวะภาษาเด็กเด็กเกียนอะ จำไม่ได้ละสมัยนั้นเราเรียกว่าอะไรทวิตเตอร์ทวิตเต็ดอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะ ใกล้ตายแล้ว โอเคเรียบร้อยเหลืออีกสามตัว ไอตรงไอเทมก็หมดละอ่ะเก็บเก็บ เฮ้ยปะโถไวเกิน อ๋อไวระเบิด มาเด้มาเด้ มีตัวอยู่ข้างหลังเรา นาปาล์ม อ่ะโดนไหม เรียบร้อย อีกลูก เออต้องใช้รถคันนี้มั้งไอ้รถคันนี้มันจะเป็นจรวดสามสีอ่ะเออเออเหมือนจะน่าจะใช่เมื่อก่อนชอบเล่นไอ้คันนี้อยู่รถถัง มันจะเป็นจรวดสามสี โอ้สมัยนั้น เล่นกับเพื่อนฮะโอ้โหมันมาก ดีเลยเก็บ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 ลูก คอมมันยิงกันเองหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมจำนวนศัตรูยังเท่าเดิมอยู่เลย แบบช่วยกันยิงหน่อยอะไรประมาณนั้นน่ะ เอา ข้างหน้าเราฮะ วะ ไปต่อไปเลย เฮ้ย เฮ้ย โดนพายุ เชี่ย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 ไอตัวนี้มันใช้พายุไอเอฟวันอ่ะเฮ้ยจะตายแล้ว เอาดิ เอาดิ เราตายก่อนแน่เลย <laughs> ตายเรียบร้อยฮะ มี น่าจะมีสามชีวิตนะ โอเค เกิดใหม่ฮะ มาทีนึง ตาย ตาย หมุนอะไรล่ะ มา เรียบร้อย ข้างหลังอะไรเครื่องนึง มา ออกไป นี่ อ่า เหลือเครื่องเดียวแล้ว ถ้าวิ่งชนกำแพงเลือดลดเหรอ เหมือนจะลดนะ โอเค แวะเก็บของกันก่อน ข้างหน้าเห็นแล้ว เฮ้ย มา ยิงจรวดติดตาม เรียบร้อย หน้าปาล์มอีกลูกนึง สเปเชียล หนีเหรอ ฮ่าฮ่า เรียบร้อยฮะ ยังไงต่อ อ๋อ รอผ่าน มีทั้งหมดกี่ฉากก็จำไม่ได้แล้วนะ สมัยนั้น สมัยนั้นเล่นแบบเอาฮาอย่างเดียวอะ อ๋อ อันนี้คือ password นะฮะ เอ๊ะ มันไม่ save ใส่ memory เหรอ แต่ว่ามันจะมีระบบ save ก็คือสามารถ save ได้เรื่อยๆมั้ง เฮ้ย ไม่ใช่ อ่า นี่ไง ก็คือสามารถแบบเป็น อีมู อะนะฮะ ก็บันทึกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> แล้วแต่เราอยากจะบันทึก อ่ะ โอเคฮะ อื้อหือ ฉากนี้รู้สึกจะยิ่งใหญ่มาก เออ ที่ชอบเล่นน่าจะเป็นพวกปารีสอะไรเงี้ยนะ จำได้มันจะมีฉากปารีสด้วย ว้าว นี่พี่เบิ้ม <laughs> ไอ้ล้อยักษ์ เฮ้ย ใครใช้บูมแมลงมาวะ แล้วก็จะมีพวกรถตำรวจอะไรพวกนี้ด้วยนะ skill หมดแล้ว หาของก่อนหาของก่อน ไอ้เชี่ยตก ไม่โดน เก็บของยากเหลือเกินเฮ้ยมีกับระเบิดด้วยนี่ไงมีคนวางกับระเบิดไว้ฮะ น่าจะเป็นของใครบางคนนะ เฮ้ยนี่ไงไอ้สามสี หลังมัน ยิงปืนกลรถช้ามาก อ๋อนี่ไงมันปล่อยกับระเบิดได้ด้วยเหรอไอ้ตัวเนี้ย โหไปเก็บ <laughs> ไปเก็บอาวุธแล้วมาสู้กับมันดีอ่ะ เชียบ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 โหลดไปครึ่งหนึ่ง ไม่ได้ไอเทมเลย ไปฟาร์มไอเทมก่อน ฉากก็ดูเนียนอยู่นะไม่ขี้เหร่ รถเราบีละ ตกอีกแล้ว ไอ้เชี่ยม โดนชนฮะ โอเคชีวิตสุดท้าย สุดตาย เล่นให้หายคิดถึง ข้างหน้าแล้วใครลุกนึง อืม เดี๋ยวหาหาไอเทมก่อน ข้างบนไอเทมแม่งน้อยว่ะ โอเค อ่ะลูกนึงตายมึงตายโอเคเรียบร้อย อันนี้ไม่ค่อยตายเฮ้ยแม่งเลย มาปามาปาเก็บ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 เอ้ยไม่โดน เฮ้ยลูสองเหรอ ได้ไหม แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนมันก็จะเสียอย่างหนึ่งคือต้องแบ่งจอฮะ สมัยนั้นเวลาแบ่งจอก็จะลำบากเล็กน้อย ไม่น่าตาม อุ๊ยเชี่ยมันไม่โดนกับระเบิดไม่ปล่อยกับระเบิด จะตายเออไม่เห็นเลือดเลยอะฉากเนี้ยไม่มีไม่ ไม่ค่อยเห็นหัวใจเลยคุณเห็นปะ ผมว่าผมได้ชนกำแพงตาย ไม่ได้ของอีกแล้ว <laughs> โอ้ยถอยเก็บของก่อน โอ้เชี่ยตายเลย โอ้ได้แค่สองฉากเอ้ยได้แค่ฉากสองเอง โอเคฮะเล่นสนุกสนุกนะ ใครที่เป็น member Deluxe Plus นะฮะก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะฮะเกมนี้นะครับก็มีหลายเกมมีภาคแรกด้วยมั้งนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันนะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดู คลิปใหม่ๆกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย